สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก่งก็จะมาให้ดูผักกาดขาวนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นกล้าผักกาดขาวนะคะ อายุ สิบสอง วันค่ะ อายุ สิบสอง วันแต่ว่าเขาเริ่มมีใบจริงใบสาม ใบสี่ ใบห้า ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าจะแยกเขาลงกระถางค่ะ เพราะเขาโตเร็วมากเลย เห็นไหมคะ งามสวยมาก อายุแค่ สิบสอง วันเอง พอเห็นใบสี่ใบห้าเขาเริ่มโตดี ก็คิดว่าเดี๋ยวจะแยกลงกระถางแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ เจริญเติบโตเร็วมากค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะปลูกอันนี้นะคะ เก่งก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พรวนดินใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็มีเอาน้ำหมักลดไปด้วยนะคะ ให้ดินชุ่มชื้นนะคะ มีความชุ่มชื้น มีความร่วนซุยนะคะ
ที่ลงผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวที่ไม่ห่อค่ะ ที่ไม่ห่อนะคะ เก่งก็ลงไว้แล้วเมื่อวานนี้ที่ ที่เริ่มลงเย็นเมื่อวานนี้อายุ สิบสอง วันนะคะ เดิมนี้จะเป็นโต๊ะของการปลูกผักสลัดนะคะ ตอนนี้พอเราใช้ดินซ้ำๆมาเนี่ย มันก็ทำให้ เอ่อ ผักสลัดที่เราปลูกเนี่ยเกิดโรคต่างๆได้ง่ายเนาะ เก่งก็เลยพัก ใช้ สลับกันปลูกพืชหมุนเวียนเอาอันอื่นมาลงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เป็นผักกาดขาวนะคะ คือเม็ดอันเนี้ย เม็ดผักกาดขาวซองเนี้ย ได้แถมมา เขาแถมมาให้ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวปลูกขึ้นมาแล้วเราจะดูอีกทีนึงว่าเป็นแบบห่อหรือไม่นะคะ
ก็เย็นนี้ถึงเวลาให้น้ำ เรามารดน้ำผักด้วยกันค่ะ นี่ค่ะมาดูผักกันนะคะ ก็หลังจากที่เอาผักกาดเนี่ยต้นกล้าลงไปแล้ว เจ็ด วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก่งก็ใส่ปุ๋ยคอกหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกไป อันนี้หลังจากใส่ปุ๋ยคอกไปจะสังเกตว่าเหมือนเขาได้รับอาหารนะคะ เขาได้รับอาหาร เหมือนกับมีอาหารมา มา มาเติมให้อย่างเงี้ยค่ะ มาเติมให้แล้วก็รู้สึกว่าใบเขาเริ่มแตก แตกสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวขยับนิดนึง เขาจะเริ่มแตกใบอ่อนๆขึ้นมาแล้วมันดูรู้เลยใบอ่อนๆเล็กๆมันแตกทุกวันค่ะ แตกยอดทุกวัน แตกยอดทุกวันนะคะ อันนี้ อันนี้ผักกาดขาวหลังจากให้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกเป็นรอบที่สองไปแล้วนะคะ อันนี้คือให้มารอบที่สองแล้วนะคะ งามสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ เขาเจริญเติบโตดีมาก นะคะ แต่ แต่ก็มีบางต้นนะที่โดนหอยนะคะ อันนี้คือหอยเจดีกินใบนะคะ หอยเจดี แล้วก็มีหนอนด้วยเหมือนกัน หนอนนะคะ ผีเสื้อมาวางไข่เนี่ยค่ะ หนอนกินยอดนะคะ เก่งก็ใช้พวกเอ่อ ยาสูบนะคะ ยาเส้นมาแช่น้ำ เอาน้ำมาฉีด ผสมซันไลต์นิดนึง หรือน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเดินมาจับหอยนะคะ หอยเจดีเยอะมาก ตัวเล็กๆ ที่เขามากินใบนะคะ นี่ค่ะเพื่อนงามสวยมาก แล้วในระหว่างที่ระหว่างอาทิตย์เนี่ยก็จะให้น้ำหมักปกติเหมือนเดิมนะคะ น้ำหมักนมจืดถั่วเหลืองผสมกับน้ำหมักขี้วัวนะคะ ราดรส ราดใส่บัวราดไปเลยค่ะ หรือไม่ถ้าฉีดพ่นเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนนม ฮอร์โมนนมสดผสมไปด้วยนะคะ ผสมกับ น้ำหมักนมสดถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะฉีดให้น้ำหมักหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ แต่ว่าการให้เนี่ยขอให้ให้อย่างสม่ำเสมอ เพราะช่วงที่ผักกำลังเจริญเติบโตเนี่ย เขาต้องการอาหารมากนะคะ มาดูค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เวลาเขาโตนี่เก่งต้องขยับกระถางค่ะ ให้เป็นสลับฟันปลา เพราะว่าใบเขาแบบงาม งามใหญ่มาก แล้วก็ใบมันมาชนกันหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องสลับกระถางจากเรียง เรียงเป็นแถวปกติมาเป็นสลับฟันปลานะคะ ให้มันมีช่องว่างได้หายใจหน่อย มาแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นการตัดผัก ผักกาดขาววันแรกนะคะ ทั้งหมดอายุ สามสิบห้า วันค่ะ โตเร็วมาก อายุ สามสิบห้า วันเราสามารถตัดได้แล้ว เห็นไหมคะ เขียวแล้วกรอบแล้วอ่อนสวยมากนะคะ โอ้โห น่า น่ากินมากค่ะ ผลจากการที่เราให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำหมักนะคะ น้ำหมักนมสดถั่วเหลืองกับ น้ำหมักขี้วัวสม่ำเสมอนะคะ
นี้ให้ดูแปลงผักกาดขาว พอดีลูกค้าสั่งไว้แหละ แต่ว่าติดวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษา ก็เลยจัดส่งไม่ได้ เคอรี่เขาหยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะตัดน่าจะหมดนะ หมดแปลง ส่งให้ลูกค้าเคอรี่ ส่ง same day นะคะ ส่งเช้า แล้วก็บ่ายๆ เย็นๆก็ถึงแล้วนะคะ ค่าส่งก็ประมาณหนึ่งร้อยนะคะ ลูกค้าสั่งมาหมดแล้วอันนี้ ต้นอวบสวย น่าทานมาก กำลังแบบ อื้อหือ แต่ละก้านนี้อ่อนทานได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีความกรอบ ไม่เหม็นเขียวนะคะ ไม่ขมไม่เหม็นเขียวนะคะ ผักกาดชนิดนี้นะคะ ทานอร่อยมาก เอาไปทำกับข้าว ทานสดๆ หรือจะไปทำแกงจืดนะคะ หรือจะแกงส้มได้หมดเลย หรือจะผัดน้ำมันหอยได้หมดเลย ผักกาดชนิดนี้เมื่อคืนนี้ลูกค้าถามว่าถ้าเขาจะเอาไปทำกิมจิเนี่ยได้ไหม เก่งว่าน่าจะได้ทุกทีก็ใช้ผักกาดขาวใช่ไหมคะ ผักกาดขาวมันจะมีก้านขาวๆเยอะเนาะ ตรงนั้น แต่อันนี้มันจะมีใบก้านใบเขาจะเล็ก น่าจะทำได้นะ ต้อง ต้องลองค่ะ เพราะว่าเขาจะลองถามดูว่าทำกิมจิได้ไหมนะคะ น่าจะอร่อยด้วย เพราะมันตระกูลผักกาดเหมือนกัน วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ สวยมาก ดูดิฮะ ใจกลาง สวยงาม พรุ่งนี้ก็ตัดหมดแล้วค่ะ แล้วก็เอาตรงนี้จะมาลงผักสลัดแทนนะคะ มาอัปเดตให้ดูแค่นี้นะคะ
ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องครัวเก่งเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ